อาหารค่ะ ก้อยเนื้อ แจ่วขม
เอาอยู่บ่นี่
ผัก
บ่บ่ เราเลย
อันนี้ของยายค่ะทุกคน ของยายนะคะ มาเด้อค่ะเด้อมากินด้วยกัน อยู่บ้านลูกสาวนะคะ ที่อุบล อันนี้ก็ เขาก็กินกันแบบนี้เนาะ ถ่ายให้ดูด้วยค่ะเด้อยายลิซ่าไม่กินรอมีดนะคะ อันนี้ของยายเนาะ ค่ะกินข้าวข้าวใหม่เด้อค่ะเด้อ กับลาบ ลาบของเรา ปกติข้าวเช้าไม่ไม่กินเด้อ <laughs> เขาพากินก็เลยจะกิน หมดนี่ก็เลิก อ่ะ เอาไป
นึกว่าเบิดกอง
เซาแล้ว บ่เอาดอกเปิดกอง เอียงดับบัดนี้ ผักของเรา ไม่มีที่วางค่ะ มา
อุ้มเอาบ่
เออ ไป เจ้าของก็ไม่ได้กินอะไรมากมายหรอก
เอาใส่เรา
หืม ลูกเขยเขาก็กินลาบกันกับน้องชาย อืม กินบังคลามไปเลยเนี่ย
บักกะหลาม
บ่หิวข้าวหรอกแต่
ก็เอาไว้ให้เพิ่นกินติกูบ่ได้กินมื้อคืน
ไป
มาเลิกงานมาจั่งมากินเพิ่นว่า
ไป
เมีย
โอ้ สิไปซื้อมาแล้ว
เอาเข้ามา
โอ้ยกินลงมาแล้ว
แซ่บอยู่เดะ
บ่
อืม
อืมนั่นละ
เสียอย่างเดียวลูกโดด
เป็นยัง
มันช่องฟรีซ
โอ้ยคือว่า
บ่ได้มาแต่บ้านเนาะ
คือว่ากระเทียมมากินมันเนี่ยผักเดี๋ยวโอ้
อืมพี่
ผมว่ากระเทียมกับกระเทียม
ไม่กินเบิด
หึ
ไม่สิกินเบิด
บ่เบิดก็ขัว
หืม
บ่เบิดก็ขัว
กะละมังบักใหญ่
อืม ไปบอกเพิ่นเมื่อคืนว่า จะเอาเงินสิไปจ่ายเขาเจ็ดหมื่น จ่ายสองงวดข้อยว่า แล้วแต่เพิ่นว่า
นี่ ไปซื้อไม่ได้ ขมบ่
แจ่วขมอยู่
หนีไป หนูนัดหนีแล้ว
ลูกสะใภ้เจ้าของบ้าน พอก็ ลงรถปึ๊บ เขากำลังเตรียมตัวไปกัน
ใช่
ไปเลย
เมื่อคืน
ไปเบิ่งคอนเสิร์ตจ้ะ
ไปนี่ละงานหยังบ่นี่
โอ้
ไปหม้องเดียวกันนี่ติ
เออ
อืม รถแดง
แม่น
อีสันเฮ็ดวิดีโอก่อนเด้อ
บ่ไปบ่เพิ่นว่าบ่ว่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเว้าหลาย
อ๋อ
<laughs> บ่ให้เขาเว้าหลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวผม
ขอสองนาที
ผมปิด
เออมันหยัง มันกำลังล้างมาบ่หันตะโลด
หืม
มันคนกำลังมาบ่หัน
เอาปิดวิทยุให้เด้อ วิมันดัง
อยู่เรือนบ่กินเด้อ ไปมักเลาะเนาะ
ไป
เขาเจ้า
อืม
โอ้หมดกัน
อืม
ไปมาเลย
แต่มันก็เจ้ามัก
ผม ผมหาหมองอยู่
ไปจั่งซั้นเนาะเออ
มักแนวนี้เออ มันม่วนเด้บัดนี้
ผมหาหมองอยู่ก่อน
ติดเด้เนาะตะโลดเนาะ
กินแล้ว ผมเป็นเบื่ออยู่
เอาบัดนี้
แต่ไปมือขึ้นผมไปส่งซื้อเดี๋ยวผมไม่ได้ไปขอแล้วมัน
คันบ่ได้ไปคือสิกระวนกระวายเนาะ
ฮะ นอนบ่หลับแล้วพวกติดเนาะ
ครับ
ขอแต่ให้ได้ไป
นัดหมู่นัดพวกไปนะ
จั่งกับคนสูบยานั่นล่ะ
แพงกูก็บ่ ก็บ่ตีน่ะนะ
แม่นไปหารกัน
หารหรือบ่หารก็แพงก็บ่ตีขอแต่ให้ได้ไป
หมู่พวก ไปไปแม่นอยู่
เออ
เอาเมื่อคืนแวะไปหาหมู่มีอีกบ่
ไป
เมื่อคืน
หรือว่าหมู่อยู่ข้างใน
มึงซอยหยัง
งานตอนไปส่งผมเห็นอยู่
ซอยหยัง
น้องนุ่งมือคนไหนนะฮะ
อยู่ซอยหยัง
ไอ้ ก็อินเทน ทางบุรี
มันอยู่หน้าถนนใหญ่เนาะตะโลด
มันแม่นงานถนนใหญ่บ่
เนาะ ไม่ใช่
เอาเมื่อคืน จะไปส่งข้อยแล้วเจ้าเลี้ยวซ้ายบ่
นะ
แล้วก็วนขวา
ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายออก
ครับนะ
โอ้
มันอยู่หน้าถนนใหญ่เคยไปอยู่กับพ่อใหญ่ตะกี้
อืม นะ เพราะเพราะ น้องเขาอยู่หันนะมู่ไอ้ดาวนะ
อืม
ลูกชวนไปตะวันแดงว่าซั่น
ครับ
โอ้ยสิไปซั่นบ่
อืม
มาชวน
ลูกค้าแน่ทั้งหมู่แน่
บ่แม่นไวแล้ว
เฮาบ่มักมันก็บ่แม่นไวดอก คันบ่แม่นไวหรือบ่ไวมันไปได้เบิดนั่นล่ะคันคนมักเนาะ
ครับ